ตอนนี้ก็ พฤษภาเนาะใช่ป่ะพฤษภาละก็เป็นหน้าของผลไม้ที่เราชอบมาก ก็คือทุเรียนนั่นเองแต่การที่เราจะจ่ายเงินเนาะเดี๋ยวนี้ทุเรียนมันก็แพงนะไม่ใช่ถูกๆนะโลละเท่าไหร่150 180ใช่ไหม เรากินทีเหนือเรากินเป็นหลักพันอยู่เนาะ แล้วมันก็ไม่ตอบโจทย์ มันไม่อิ่มมันไม่สะใจพอ เราก็เลย ปิ๊งไอเดียว่ามันมีบุฟเฟ่ทุเรียนอยู่นี่หว่าที่ใบหยกสกายชั้น 75 โรงแรมใบหยก เราก็จะลองไปลองดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะว่าบุฟเฟ่ทุเรียนเป็นยังไงบ้าง ไปกินทุเรียนกันดีกว่าเอาให้
ไม่ได้
เราก็ต้องมาเอาตั๋วก่อนที่ชั้น 18 ที่ล็อบบี้ก่อนที่จะขึ้นไปกินทุเรียนกัน
ลูกค้ามาด้วยกันไหมคะ ก็เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ เขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรรับบัตรค่ะ
ได้ครับ
คุณจินตนาใช่จินตนา
เรียบร้อยครับ
ค่ะเดี๋ยวขึ้นทานชั้น 75 ได้เลยนะคะขึ้นด้านใน
ได้ครับขอบคุณครับ
นะเดินไปถ่าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่นหล่น
เออ
มันเหมือนอะไร มันเหมือนอะไรวะ
เหมือนกี้อะ
กินแล้ว
ไป
ไป แล้วเราก็จะไปต่อกันที่ชั้นเท่าไหร่อ่ะ75
อืม
รอหลังครับ เดี๋ยวด้านนี้ครับ นี่ต้องแปะก่อนครับ อ๋อต้องแปะติดเลยด้วยใช่ไหมได้ครับ อ๋อโอเคครับ อันนี้ ครับสวัสดีครับ ได้ครับ ได้ครับ แกะไม่ได้อ่ะ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มันต้องกดไหมอะครับ
กดค่ะลูกค้าเจอไหมคะ
โอเค75ครับขอบคุณครับ แกะไม่ได้อ่ะ คุณพี่นี่มันสติกเกอร์หรือว่าอะไรทำไมแกะไม่ออก อ๋อมันเป็นสติกเกอร์แบบใส
อ๋อได้คัส
เราก็ไปนั่งแกะใหญ่เลยเธอไม่เห็นถ่ายเราเลย
นี่ถ่ายอยู่ เสร็จก่อนสิตัวเองก่อนดิ
แปะไหนดีแปะหน้าอกใช่ไหม
ตรงนี้อืม อื
ไม่มีสติกเกอร์มาให้
ม น้องทุเรียนน้อง
เป็นน้อง มะเฟืองมาไฟ
มาไฟ
อ่ะเราติดให้เธอโหหูอื้อว่ะ
อืม
ถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงแล้ว ไป ตลาดน้ำใบหยก้
โอ ใช่
โอ้ยกินทุเรียน
กินทุเรียนมาเลย นี่ก็คือทางเข้าเออ
ทุเรียนเต็มเลยทุเรียนฟีเวอร์
อืม
กินแบบ กินทุเรียนแบบหอมมากอ่ะหอมตั้งแต่แบบลิฟต์เปิดทางเข้ามา
อืม
มันร้อนไม่มีคนเลย
ใช่ดิ
จอดตรงไหนอ่ะ ลงปะ
ผลไม้
กินอะไรดีคะ อ้าวเขาตรงนี้ ไม่เป็นไร รับได้แค่คนละหนึ่งจานก่อนแล้วก็ค่อยวนกลับมารับใหม่
อืม
คนเต็มเลย เอาแบบไหนคะ
เอาเนื้อเอานิ่มอ่ะ
เอานิ่มเนาะใช่ไหม
อืม
ขอแบบนิ่มได้ไหมครับ ขอนิ่มหน่อยครับสองที่ครับ สองคนครับมาเลย ครับได้ทีละจานเนาะใช่ไหม
อู้
อันเล็กอะอยากได้คู่ใหญ่
อืม แต่นี่คือดูจากสีแล้ว
ไม่รู้ว่ายังไงกินก่อนแล้วขอกินก่อนได้ไหม
เออกินก่อนนะลองกิน
ขออุ้ยอันนี้นิ่มมากเลย
จริงเหรอดูเหมือนแข็งเนาะ
อืมเออนั่นน่ะสิอ่ะถ่ายยังถ่ายไหม
ถ่ายอยู่
<laughs> กินแล้วนะอุ้ยกุ้งเม็ดใหญ่มากเลย
จากนั้นของเขาไม่ใช่เหรอ เป็นไงบ้าง
อืมอืม อร่อยอ่ะหวานมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืมอร่อยอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยนะอร่อยนะ คือ จะไม่กินอะไรเลยใช่ไหม
เออใช่บนโต๊ะไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ อืม
ไปไหม
ฮะ
ไปไหม
กินก่อนเลยแต่ก็นี่กิน
ป้อนให้ เฮ้ย ทำไงดีอ่ะ
เนี่ยช้อนอันมีดเนี่ยมีดหั่นไปก่อนเลย
นอกจากจะมีทุเรียนให้เรากินแล้วนะ ยังมีพวกซีฟู้ดด้วยนะ มีปลาหมึก หลายสายพันธุ์มากเลยจ้ะ มีกุ้ง มีหอยหวาน มีหอยแมงภู่ มีก๋วยเตี๋ยวเรือ และนี่มีผัดไทย ขยับมาอีกนิดนึงเป็นไข่ตุ๋นทะเลเดือด อันนี้อร่อยอยู่ ไข่ตุ๋นอร่อยอยู่ แล้วก็มีช็อกโกแลตฟองดู มีข้าวเหนียวไก่ทอด แล้วก็มีส้มตำยำผลไม้ด้วย มีปลาร้าให้กินด้วยนะจ๊ะ ขยับมาเป็นสลัดบาร์ แล้วก็มีพวกผลไม้ดอง มีมะม่วงน้ำปลาหวาน นี่แล้วก็อันนี้อร่อยอยู่ ทุเรียนย่าง แกอร่อย ข้าวเหนียวปิ้งไส้ทุเรียน แล้วก็ ผลไม้ต่างๆนะจ๊ะ
เนี่ยกว้างอยู่
ข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้พลาดไม่ได้เพราะเรามีข้าวเหนียว
เรามาทุเรียนรอบสองแล้วนะ
ให้กันนะครับมีขนมหวาน
รอบสองใช่ใช่ตรงนี้ก็ได้ครับ
ครบโอ้โหพูดกันไม่หวาดไม่ไหวคุณลูกค้าทานกันได้เพลินๆเลยกันเลยทีเดียวนะครับผม
อุ้ยผู้ใหญ่มากข้างล่าง ผู้ใหญ่กับยักษ์อย่างประมาณ
เครื่องดื่มนะครับคุณลูกค้าสามารถไปรับได้บริเวณด้านนอกนะครับผมจะมีเคาน์เตอร์บาร์น้ำดื่มเป็นน้ำสมุนไพรกับน้ำผลไม้คุณลูกค้าไปบริการตัวเองได้นะครับผมมี บิงซูทุเรียนด้วยนะครับบิงซูท่านใดชอบทานน้ำแข็งใสบิงซูก็เรียนเชิญกันได้ที่เคาน์เตอร์บาร์น้ำดื่มนะครับสำหรับน้ำเปล่าเราไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะคุณลูกค้าท่านใดประสงค์จะทาน
กำลังทาน
มีนิ่มหน่อยไหมครับ
น้ำเปล่าสามารถสั่งได้ในราคาขวดละ 25 บาทนะครับผมมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์บาร์น้ำดื่มได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้
ขอสองจานครับ สองคนอ่ะรับกันก่อนนะ
ทุเรียนกลับไปทานที่บ้านนะครับผมเรามีจำหน่ายด้วยเอาไป
พอเราเอานิ่มๆแล้วมันแบบจ้าขอบคุณครับ
ทานฝากคนที่บ้านได้เลยนะครับเราปกติเราจะขายที่กิโลกรัมละ
หวานมากหวานเหรอ
1,090 บาทแต่ว่าวันนี้เราลดราคาให้คุณลูกค้าทุกท่านนะได้เอาไปทานกันอย่างจุใจกันเลยในราคาเพียง
หวานไป
890 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นนะครับ
รีวิวบุฟเฟ่ทุเรียนฟีเวอร์ใบหยกสกาย 999 บาทต่อหัว เน้นนะ ถ้ามาให้กินทุเรียน มึงกินทุเรียนให้จุกไปเลย อย่างอื่นมันไม่อร่อยไม่ต้องไปกิน แล้วก็มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินทุเรียน เนื้อปานกลางเนื้อกรอบนะจ๊ะ เนื้อนุ่ม เนื้อนิ่มฉ่ำหวานอาจจะไม่ค่อยมีให้กินมากสักเท่าไหร่นัก อันนี้แนะนำนะ มาเน้นกินทุเรียน กินแม่งให้จุก